อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังพี่น้อง นี่แหละครับ แน่เดี๋ยววันนี้เฮาสิมา อ่าหากินอาหารชั้นสูงครับ เบิ่งนู่นเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งครับ ครับพี่น้องเมฟเอเลดลงมาแล้วครับนี่ครับ เมฟเอเลดลงมาแล้ว เดี๋ยวเฮา มาเอาวิธี เอายอดตาลพี่น้องไปแกงนะครับ ถามว่าแซ่บบ่มันรสชาติมันก็สิคือแกงหน่อไม้พี่น้องหยอกขมๆเล็กน้อยนึงนะครับบ่คือบักพร้าวเด้ครับอันนี้บักพร้าวมันจะออกมันหวานนะครับ แต่อันนี้มันจะออกมันหวานแต่มันจะมีอมขมนิดนึงนะครับ คือหน่อไม้เฮาต้มบ่จืดนะครับมาเดี๋ยวทิดจ้อนจิลงมือสอยเลยครับพี่น้อง พี่น้องแล้วแล้วครับ วันนี้เขาจะไปแกะออกอีกครับเอาเฉพาะแกนข้างในเอาไปเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาเอากลับไปเฮ็ดอยู่ในบ้านกันพี่น้อง ครับพี่น้องเขาได้มาเราได้บาทนี่ บาทนี้เขาสิมาคั่วสิมาเอามันสิย่างบ่ละบ่บ่ใหญ่นะครับเนี้ยหน่อยๆนึงนะครับแต่ว่าไอ้กะกะกะใหญ่เติบแล้วซ้ำสิย่างซ้ำขาแข็งเฮาขาตัวเฮานี่แหละ ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องแล้วแล้ว มานี้เขาจะไปแกงเสียไปพัดจะไปแกงที่แกงมาใหม่นี่พี่น้องหรือว่าจะไปพัดใส่หมูพัดใส่ไก่ ตามสบายเลยครับนี่แหละครับ อาหารสุดยอด ของแท้ครับ